มั่นใจพร้อมเข้าวิวาห์ปีหน้า แพทริเซีย กู๊ดเล่าวินาทีทำเอาน้ำตาไหลลั่นพร้อมเป็นคุณแม่แล้ว ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคนต่อไปแล้วสำหรับนักแสดงสาวแพทริเซีย กู๊ดที่เพิ่งจะถูกแฟนหนุ่มไฮโซตระกูลดังโนตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ซุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อกลางเดือนที่แล้วล่าสุดแพทริเซียได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกในงาน My Best Version by Legan Aesthetics ถึงวินาทีสำคัญในวันนั้นพร้อมคำพูดเบาๆจากปากของฝ่ายชายว่าแต่งงานกันนะทำเอาเจ้าตัวน้ำตาไหลทันทีโมเมนต์ในวันนั้นก็เซอร์ไพรส์จริงๆไม่ได้ plan ก็ happy ค่ะ happy มากและไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ค่ะไม่ได้มีสัญญาณอะไรมาก่อนเลยชุดนี้ก็เหมือนนางบินตามไปเพื่อเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะเลยค่ะตอนนั้นเขาพูดอะไรจำได้ไหมเขาอึ้งค่ะจำไม่ได้เหมือนกับหนูให้เขาถ่ายรูปค่ะไปเดินสวนกันก็บอกพี่โน้ตช่วยถ่ายรูปให้หน่อยเขาก็ถ่ายถ่ายแล้วก็บอกถ่ายคู่กันไหมตั้งกล้องถ่ายกันก็ถ่ายไป 2-3 แชะนางก็คงกดอัดวิดีโอค่ะหนูก็จัดผมอะไรไปพอหันมาอีกทีคือคุกเข่าก็ stun ค่ะพูดอะไรไม่ออกพี่โน้ตเงียบนานอยู่นะจนกระทั่งหนูบอกมีอะไรจะพูดหรอ นางก็เลยบอกแต่งงานกันนะแบบเบาๆเสียงเล็กๆยิ้มความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นยังไงเหมือนมันยังอึ้งอยู่ค่ะรู้ตัวอีกทีคือน้ำตาไหลพรากเลยมันเป็นความตัวชาช็อกอะไรแบบนี้ค่ะคือเรียกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเลยค่ะแบบ 100% แต่งตัวใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดไปเดินสวนตลกมากธรรมชาติสุดๆหัวเราะสิ้นปีนี้ทันไหมไม่มีทางค่ะยังไม่มีวันเลยหัวเราะปีหน้าแน่ๆแต่ไม่รู้จะสิ้นปีไหมก็จะเริ่มถ่ายละครเรื่องต่อไปเดือนสิงหาคมนี้ค่ะกว่าจะถ่ายเสร็จก็อาจจะกลางปีหน้าตอนนี้ก็เริ่มดูสถานที่กันบ้างแล้วและฤกษ์แต่งวันไหนยังไม่ลงตัวประมาณปีหน้าอาจจะช่วงสิ้นปีหนูอยากเป็นคุณแม่ก่อนอายุ30ปี